ดูดิเพื่อนๆใหญ่ไหมหนุ่มแมลงม้า วันนี้น้องพลอยเอาแมลงม้าให้ชมนะคะ มันมีทั้งหมด4ขา2ขาหน้าเอาไว้จับเหยื่อนะครับเพื่อนๆเอาไว้เกาะ
กินเลย
เห็นไหมเนี่ยมันจับหิ่งห้อยกินวันนี้มันได้หิ่งห้อยมาตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ
สอง
เห็นหิ่งห้อยไหมคะ
ดูดิ สองดูดิ
ของตรงไหนดี
ถึง
นี่ไงโอ้
เก่งมาก
เก่งมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันมีเรดาร์ด้วยนะเพื่อนๆโอ้มันกระดึบกระดึบไปกระดึบมา
จับจับจับ จับ จับมีดจับมีด จับมีดจับมีด จับมีดลูกจับมีด
ตัวใหญ่ไหมคะเพื่อนๆ
จับมีดจับมีด จับมีด
<laughs> น้องพลอยเห็นไหมกล้าจับไหมหนูกล้าจับไหม
ไม่จับ
ไม่จับนะมันจะกัดมือเราเนาะเพราะปากมันคมมากนะเด็กๆอย่าไปจับมันนะคะ
งัด
ต้องให้คนผู้ใหญ่นะคะจับให้นะคะอย่าไปจับมันนะคะเด็กๆเห็นอย่างนี้อย่าไปจับมันนะมันกัดเจ็บด้วยนะแมงม้าเนี่ย มันชอบกินแมลงชอบกินตั๊กแตนชอบกินมดแดงชอบกินหนอน เป็นแมลงที่กำจัดศัตรูพืชให้เราด้วยนะคะเด็กๆมัน
อีอาอีอา
มีคุณค่านะคะอย่าไปทำลายมันนะคะอย่าไปทำลายมันนะคะเด็กๆมันเก่งมากมันกินแมลงให้เรากินหนอนให้เรา
มันเจ๋งมาก จับจับจับ จับจับ
มันเห็นแมลงมันก็จะกินหนอนให้เรานะคะเด็กๆนี่เห็นไหมนี่คะ
จับ เป็นน้ำพายเจาะเอง
เนาะ
มา
ไหนน้องไปส่องให้ดูดิ ดูบดูบดูบโอ้เห็นไหมคะเด็กๆมามีเห็นแมงม้าไหมแมงม้าตัวเป็นอย่างนี้นะหมามี
มาแล้ว ใหญ่ๆบิ๊กๆเลย
ใหญ่ๆบิ๊กๆเนาะแมลงเนาะ แมลงม้าเขาชอบกินหนอนกินแมลง
มามีชองไม่หน่อย
เขาจะช่วยกำจัดศัตรูพืชให้กับชาว
ใหญ่ๆ ไม่ฉัน
เกษตรกรชาวสวนนะคะ เขาชอบกินแมลงกินตั๊กแตนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันตำข้าวไหม ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยแมงม้าตำข้าวจุ๊บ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 เห็นไหมตัวมันตำข้าวเห็นไหมมันโยกไปโยกไปโยกมาโยกมาโยกมาโยกไปโยกไปโยกไปโยกมาโยกมาโยกมาโยกไปโยกไปโยกไปโยกมาเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆเห็นตัวเป็นๆเลยนะคะเนี่ยมันมีเรดาร์ด้วยนะคะเพื่อนๆมันมีตาสองตาใหญ่ๆโปๆนะคะ
ตามไหม
มันมีปากที่แหลมคมมากเอาไว้กัดเหยื่อ
ช่องดูดิ
ส่องได้ไหมคะ
ช่องได้ครับ
ส่องได้ค่ะส่องให้ดูดิพลอยส่องเอาไฟฉายส่องให้หน่อยเร็ว
อ่ะ
นี่แมงม้านะคะเด็กๆโอ้ตัวอย่างใหญ่เลย พลอยนั่งดูดินั่งดูดิ เมื่อกี้มันกินแมงหิ่งห้อยเห็นไหมเพื่อนๆแมงหิ่งห้อยนะคะเนี่ย หิ่งห้อยเมื่อกี้มันจับแมงหิ่งห้อยกินด้วยอ่ะ
ตำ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  ตำตำ ตำตำ ตำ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 
เห็นแมงหิ่งห้อยไหม มันกัดแมงหิ่งห้อยอ่ะ โอ้น่าสงสารแมงหิ่งห้อยแล้วหิ่งห้อยนะคะเนี่ย มันตำข้าวไหมดูดิถึง
ตำตำตำ
มันตำข้าวด้วยอ้าว ปอยอ่ะปอยแกล้งป๊าป๊าทำไมอ่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เรามีแมงม้ามาให้ดูนะครับเพื่อนๆไม่เห็นเหรอ นั่งลงนี้นั่งลงหน่อยมาดูกันช่วยกันแล้วเขาตำข้าวไหม
ไม่ตำ
ป๊าป้าว่าตำดิ
ไม่ตำ
ตำแน่นอนเลย
ตำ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  ตำตำตำ
เห็นไหมคะ มันตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆมันเต้นมันเต้นด้วยพลอยตึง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 มันตำข้าวด้วย ปกปกตึงปกปกตึงปกปกตึงปกมันตำข้าวด้วยเห็นไหม
พลอยขนมไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะลูก
ตึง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 อุ้ยอุ้ยมันตำข้าวพอเพื่อนเห็นไหมเพื่อน
พลอย
นะกระแตนตำข้าวค่ะ
พลอยขา
แมงม้าตำข้าวนะคะอุ้ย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 
ดิว
อุ้ย
ดิว
ดูดู
ไฮไฟเอานิ้วมา เอามือมาดี
อุ้ยอุ้ย
ให้มีไหม
ๆเอามือมาก่อน
เว้ยมันขึ้นกล้องป๊าป้า มันไปแล้วขึ้นกล้องป๊าป้ามันจับมือป๊าป้า แต่มันไม่ทำลายเราหรอกค่ะมันจะไม่กัดเรานะครับมันจะเต้นตามเต้นระบำตึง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 มันขึ้นแขนป๊าป้า เห็นไหมคะ
ช่วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ทำลายเราหรอเขาชอบกินแมลงเราไม่ไปจับมันมันก็ไม่กัดเรา
น้องพลอยช่วยนะ
เขาไม่เป็นศัตรูกับมนุษย์หรอกอันเนี้ยเขาเป็นศัตรูกับพวกหนอนพวกเนี้ยพวกหนอนพวกแมลง พวกแมลงเขาชอบกินแมลงกินแมลงสองเองเลยคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ได้เลยค่ะ แว็บโอ้ย แว็บ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว